สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ 18 พฤษภาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้เช้าวันที่ 18 พฤษภาคม ปี 2567 ราคาทองในประเทศช่วงกลางวันปรับตัวขึ้น เงินบาทระหว่างวันเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 36.169 ถึง 36.313 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ Gold Spot ช่วงกลางวันเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 2,374.02 ถึง 2,387.84 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์ โดยได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าขึ้นของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐหลังเงินหยวนอ่อนค่า หลังจีนเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสะท้อนภาคอสังหาริมทรัพย์ที่อ่อนแอ โดยราคาบ้านใหม่ของจีนนะคะ ลดลงต่ำสุดในรอบกว่า 9 ปี แม้รัฐบาลจีนจะพยายามฟื้นฟูภาคอสังหาริมทรัพย์ ภาพรวมตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐออกมาต่ำกว่าคาดยกแผงส่งผลให้ตลาดคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายน ล่าสุด CME Group นะคะบ่งชี้นักลงทุนคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย 0.25% 2 ครั้งในปีนี้ และให้น้ำหนัก 70% ที่ธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในเดือนกันยายนขณะที่นักลงทุนจับตาข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐและถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของธนาคารกลางสหรัฐเฟดเพื่อหาสัญญาณแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยของเฟดต่อไป ด้านสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางยังคงดำเนินสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 18 พฤษภาคม ปี 2567 อ้างอิงราคาของวันที่ 17 นะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด 4 ครั้งด้วยกันนะคะ ครั้งที่ 4 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้ เช้าวันที่ 18 พฤษภาคม ปี 2567 ทองคำแท่ง 96.5% ซื้อ 40,750 บาท ขายออก 40,850 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% ซื้อ 40,022 บาท 40 สตางค์ ขายออก 41,350 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ 17 ราคาเป็นบวกไปที่ 50 บาท แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมแล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ